สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้ค่ะก็กลับมาอยู่กับน้องเมอรี่กันอีกแล้วใน ร้อย Baby Challenge นะคะ แล้วก็ในวันนี้ทุกคนน่าจะเห็นน้องเจฟโตแล้วใช่ไหมคะ คือเราก็ห่างหายกับ ร้อย Baby ไปนานมากเลยนะคะ ก็แบบมันต้องหาเงิน สี่หมื่นห้าพัน ทุกคน ก็แบบเออ ก็ได้บ้านแล้วอะยังไงก็ตามแต่วันนี้เราก็ต้องไปทำงานก่อนนะคะ วันนี้ก็คือเราจะไป Sweet Treat กันก่อนแบบรวดเร็วแค่หนึ่ง map เท่านั้น แล้วเราก็จะไปซื้อบ้านข้างๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ไปสร้างบ้านนะคะ อ้าว ทุกคนหายไปไหนหมดแล้วอะ
Rosesh.
ทุกคน ก็หายไปคุยกันอยู่กันตรงนี้ โอเค งั้นลองมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็คือแบบ Sweet Treat ก็คือที่เรารีวิวไปใช่ไหม ก็อีกสองวันก็จะหมดแล้วนะคะ ก็ไปเริ่ม challenge กันเลยดีกว่า ไปค่ะ
Denda Niskubu.
มันก็จะแบบว่า อืม อะไรอย่างงี้นิดนึงนะ ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะ อยากรู้ทริคในการเล่น Sweet Treat ก็บอกเราได้นะคะ เอาเป็นว่าเราก็มาเล่นกันเลยดีกว่า แล้วก็ไม่อยากที่จะแบบพูดอะ ทุกคน อะไรอ่ะ ทำไมล่ะ อ๋อ กดผิดด้วยทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร quit challenge ไปก่อน งั้นเราไปเริ่ม challenge อันใหม่ดีกว่านะคะ ลืมลืม ลืมทำไอ้นี่คือเราไปแข่งเลยไง อ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน เริ่มอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่านี่น่าจะเป็นตาสุดท้ายที่เราจะเล่น Sweet Treat กันแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่สุดท้ายที่เราจะรีวิวนะคะ ปะ เก้าสิบ มันก็ต้องมีไหมอ้าว เมอรี่ เมอรี่ ทำไมอ่ะ เมอรี่ทำไม่ได้อะทุกคน เอาอีกแล้ว bug อีกแล้ว กลับบ้านก่อนเลยปะ bug ตลอดอะทุกคน คุณผู้ชมก็น่าจะแบบ เออ bug กันบ้างเลยเนาะ น้องอยู่ไหน คุยกับคนอื่นได้เปล่า อ่า คุยกับลูกได้ งั้นไป Sweet Treat ค่ะ ไปเลยค่ะ ไป ไป Sweet Treat กัน ไหนทำได้ไหม เออ ทำได้แล้ว แค่นี้แหละ แล้วก็ไป ไปทำขนม แค่นี้แหละทุกคนที่ต้องการให้น้องเมอรี่นะคะ แล้วคือน้องก็คือเก่งมาก เก็บเงินได้สี่หมื่นแล้ว ก็ถ้าเกิดซื้อบ้านแล้วนะคะ เราก็อาจจะแบบ เออ มีลูกเพิ่มขึ้น อะไรนี้เนาะ จะทำบ้านชั้นสองนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะไกล หรือว่าใกล้ตัวมากๆเลย สรุปจะไกลหรือใกล้ เออ ก็นั่นแหละ จะไกลหรือใกล้ก็ช่างมันนะคะ เอาเป็นว่าเราจะสร้างบ้านชั้นสองในเร็วๆนี้ค่ะ ในอนาคตของเรานั่นเอง เอาล่ะ ก็เมอรี่นะคะ ก็ได้ทำการเล่น Sweet Treat ระหว่างที่เราเมาส์กันไปเรียบร้อยแล้ว ไปทำขนมเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันแล้วก็ยังเมาไม่เสร็จ งั้นเราจะให้น้องเล่นถึงราวประมาณราวที่เจ็ดแล้วกันนะคะ แล้วก็จะไปซื้อบ้านกันเลยดีกว่าทุกคน คือเล่นอันนี้ก็คืออยากได้เงินน่ะ ก็คือไม่ได้เงินสักทีอะทุกคน ไป อ๋ออยู่นี่ลืมลืม ไปค่ะ เออ แล้วก็บ้านที่เราจะซื้อนะคะ เราก็จะซื้อล็อตที่ไม่ใหญ่มาก ก็คือน่าจะเป็นล็อตเดียวกับเมอรี่เลยเนาะ ก็เป็นล็อตข้างๆอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค น้องทำ quest คือไม่มีเงินขึ้นเลยอะทุกคน เออ คือเงินที่ขึ้นขึ้นมาเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็คือเราได้มาจาก Sweet Treat ในส่วนหนึ่งนั่นเอง ปกติก็คือได้มาจากการทำ quest หรือว่าการทำงานอะไรของน้อง พวก hobby อะไรแบบนี้ด้วยนะ อยากได้เงินอะทำไมไม่มีเงินขึ้นมาเลย อ่านี่ไงสิบสิบสิบ ได้แล้วได้แล้วทุกคน เราจะไปด่านใหม่กันต่อแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเล่นได้แค่ตาเดียวนะคะ ถึงราวเจ็ดหรือเปล่าอ่ะ น่าจะประมาณราวหกปะ อ่าประมาณราวหกก็ได้อยู่นะคะ ปะ อันนี้มากะลอง อุ้ยนี่ไงเงินทุกคน แต่ว่า ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยหรือได้ทุกคนได้ได้ได้ เอา ไม่ได้หรอ อะไรอ่ะ สี่เลยหรอ เฮ้ยหกเลยเหรอ อ่ะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลือสองก็ได้อยู่เนาะ ไปราวใหม่ทุกคน ราวนี้ถือว่าเป็นตาที่แบบ เออ ดูเชิงดูเชิงนิดนึง ไปค่ะ ควิดเราก็ได้มาแค่สามร้อยเจ็ดสิบโทเค็นนะคะ ไป attempt ต่อไปแล้วก็ต้องได้เงินแล้วนะ attempt อันนี้คือไม่ได้เอาโทเค็นนะคะ จะเอาเงินค่ะ รอบนี้เราจะเอาเงินค่ะ มีเงินไหมคะ อ่า มีเงินทุกคน ไป แล้วก็ไปอันนี้กันต่อ ทำขนม เมอรี่ไปทำขนม อี พี นี้เราว่าน่าจะประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ ด้วยความที่เราก็ ก็พักนะเนาะ แต่ก็ไม่ได้อยากให้มีคลิปวิดีโอที่ยาวเกินไปสำหรับ one hundred Baby Challenge นะคะ ก็เอาเป็นว่าไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนั่นแหละค่ะทุกคน เอาละ แปดค่ะ อันนี้เท่าไหร่ แปดสิบป่ะ โอเค เก้าสิบ ได้อยู่ ไม่มีเงินอีกแล้วทุกคน ไม่เป็นไร เราก็ได้มา สองร้อยห้าสิบ แล้วเนาะ โอเค วันนี้ด่านต่อไป โห มีตั้งเก้าด่านเลยเหรอ ไม่เอาอ่ะ แค่เอาให้เงินจริงๆ ครั้งนี้ แปดสิบ นะคะ เราต้องหาที่มันคุ้มหน่อยอ่ะ อันนี้ เอาละทุกคน เราก็น่าจะ quit challenge ในเร็วๆนี้แล้วนะคะ เพราะว่า เออ น้ำตาลมันใกล้ที่จะหมดเต็มทนแล้ว น่าจะอีกสักประมาณ สองสาม ตาอะไรแบบนี้เนาะ คือได้เงินมาแค่สองร้อยห้าสิบหรอ เอาจริงเหรอ คือจริงๆใช่ไหม คือมาเอาเงินนะวันเนี้ย อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน น่าจะเล่นได้อีกประมาณด่านหนึ่งนั่นแหละ ด่านต่อไปต้องมีเงินแล้วนะคะ ไม่มีเงินคือจะงอนแล้วนะ ต้องมีแล้วไหมเงินอะ ไม่มีอะ ไม่มีเงินอะ ทำไมอะ อุตส่าห์เก็บเอาไว้อะ ไม่ใช่ว่ามันไปโผล่ด่านต่อไปนะ อันนี้คือกัดฟันบูดแล้วนะคะ คือจะเอาเงิน คือเล่นเทวิทีปกติคือไม่ได้เอาเงิน เอาโทเค็นไง แต่วันนี้คือเราไม่ได้มาเล่นเอาโทเค็นนะคะ เออ เอาเป็นว่าน่าจะได้ด่านนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วค่ะ หรือว่ายังไง เออจิ้มไปนะคะ แล้วก็แปดนี้เปล่า อ่า นี่แปด ก็ยังไงก็ตามนะคะทุกคน เราจะเอาแปดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอาอันนี้ เพราะอันนี้สี่เนาะ ใช้ให้หมด จะได้ของนะคะ ปะ อุ้ย มันรีบไป ทำขนม เรียบร้อยแล้ว เป็นตาต่อไปแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วทุกคน ไม่ได้เงินมามากมายเท่าไหร่ ได้แค่สองร้อยห้าสิบ เออ ก็ ก็ได้วะ สองร้อยห้าสิบก็ได้วะ อ่ะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ โห เสียดายโทเค็นอันนี้มากเลยอะทุกคน งั้นเราเปิด Sweet Treat Box แล้วกันนะคะ ได้ประมาณสามชิ้นเนาะ ก็น่าจะได้แบบสีอะไรอย่างนี้ปะเฮ้ย ได้ของ เอ้ย เอาดีๆ เราจะเอาไปแต่งห้องลูกดีกว่านะคะ คือแบบน้องเจฟก็อาจจะอยู่บ้านนี้ก่อน เอ้ย อยู่บ้าน อยู่บ้านอื่นก่อนนะคะ แล้วก็เพราะว่าเรามีห้องเด็กแค่ห้องเดียวถูกไหม คือน้อง แต่น้องก็เป็นวัยชายไม่ได้เป็นวัยทีนปะ เออ ยังไงก็ตาม คือให้น้องนอนกับเมอรี่ก็ได้นะคะ อ่ะ เรียบร้อย เอ้ย ได้ไฟมา เอาไปตกแต่งบ้านดีกว่า ไปทุกคน เรากลับบ้านไปหาน้องเจฟก่อนนะคะ เอาล่ะ เจฟ โอเค เรียบร้อยค่ะ น้องจะเป็นชายแล้วนะคะ เย้ น้องเป็นชายแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมา เดี๋ยวน้องอย่าเพิ่งไป make over น้องนะคะ แล้วก็ทำอีเวนต์กับน้องกันดีกว่าค่ะ ปะหูเพียบเลย เพียบเลย มามามา เรื่องสีผิวเนี่ยเราก็จะปล่อยให้เป็นตามแบบนี้เลยนะ ก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนสีผิวนะคะ ก็นั่นแหละเป็นสีผิวพ่อกับแม่เนาะ มาดูกันดีกว่าทุกคนว่าเราสามารถใส่อันไหนให้น้องแบบเท่ๆกันได้บ้าง คือน้องก็อาจจะแบบเป็นคนเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย อะ earring ไหมใดๆไม่เอาอะ ใส่ necklace ไหมคะ necklace ใส่ไปละกันเป็นสร้อยเนาะ ใส่นาฬิกาด้วย เลือกทรงผมก่อนดีกว่า คือเราอยากให้ทรงผมเขาแบบ เป็นสามเอ้ยสองอันนี้อะทุกคน คือทรงนี้ก็ได้แต่มันต้องเป็นคนที่เรียบร้อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าเออสองทรงนี้กำลังดี เอาคนแรกเป็นทรงนี้แล้วก่อนละกันเนาะ เออเป็นเซอร์เซอร์เฮ้ยผมสีกับน้องเมอร์สีเดียวกับน้องเมอรี่เลย แต่คุณดีเรกก็น่าจะผมสีนี้นะคะ ส่วน eyebrow eyebrow เราก็เอาเป็น อันนี้ละกัน เท่ดีนะคะ แล้วก็ส่วนชุดของเขานะคะ เราจะแบบเออเท่ๆเลย ขาวดำเป็นไง น้องต้องเท่ที่สุดค่ะ นี่ เอาแล้ว เอาแล้ว แว่นตาไม่ใส่ค่ะ อันนี้เหรอ อันนี้ สีม่วงก็ไม่เป็นไรไหมทุกคน ได้นะสีม่วงอะ แล้วก็ส่วนของรองเท้านะคะ รองเท้าเราจะให้น้องใส่เป็นอันนี้แหละ เท่ดีสีเขียวค่ะ เจฟบราวน์ค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้ว ไปค่ะ ไป เรียบร้อย คืออันนี้ก็แบบ เออโตโตแล้วอยากรู้ว่าตอนโตขึ้นกว่านี้น้องจะเป็นยังไงเนาะ ไป start event ก่อนที่เราจะไปซื้อบ้านกันดีกว่าค่ะ เออ บ้านของเราอ่ะทุกคนก็อาจจะแบบว่า ไม่ได้แบบ สร้างเสร็จภายใน อี พี เดียวนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นบ้านที่แบบว่าเพิ่งซื้ออะเนาะ เออ มันก็อาจจะเป็นบ้านเล็กๆนะคะ บ้านนั้นก็อาจจะสร้างมาให้น้องเจฟตอนโตขึ้นแล้วเนาะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ คือน้องก็อาจจะนอนกับแม่เนาะ ส่วนห้องนี้ก็คือ อืม อี พี นี้ก็ต้องมาแล้วยังไง ก็คือคุณผู้ชมมีคนหนึ่ง คนหนึ่งที่คอมเมนต์เราช่องเราจริงๆ ก็คนนั้นนะคะ ก็บอกว่า เออ อยากให้ อ่า มีลูกกับคุณวิกรัมนะคะ คือ อี พี ที่แล้วเราอ่านว่าวิกเทียมถูกไหม คือสมองเบลอไปหมดแล้วนะคะ เห็นเป็นตัวทีก็ เออ วิกรัมค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไปซื้อบ้านกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ไปค่ะ คุณผู้ชมจะต้อง ได้เห็นบ้านน้องเจฟที่ดีๆนะคะ คืออยากให้น้องอยู่บ้านนี้ไง แต่ก็คือมันต้องแบบ เออ สองร้อยสี่สิบเก้าอ่ะ คือมันก็แพงแล้วเราก็ไม่ได้อยากเสียตังค์ถูกไหม เอาเป็น หลังไหนดีคะ หลังนี้ไหม หลังนี้เราดูวิวข้างนอกดีกว่า ให้เป็นวิวที่ไม่เหมือนกับบ้านของเมอรี่จนเกินไป นี่ อันนี้ก็แบบมีต้นไม้เยอะดีนะ อ่ะ เป็นบ้านที่ไม่ได้ติดกับแม่น้ำก็ เป็นบ้านนี้ไหมคะ แต่ยังไงก็คือบ้านนี้แล้วกันทุกคน แต่เราก็จะเสียเงินไปสี่หมื่นเลยนะคะ เอาเป็นว่าไปค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ บายไปเลยค่ะ ไปค่ะ แล้วก็ส่วนของตรงนี้ อุ้ยทุกคน เราต้องรอแปดชั่วโมงอะ เอ้ย ไม่ได้ไหมยังไง หรือว่าบ้านหลังต่อไปของเราที่สร้างให้น้องเจฟเนี่ย คือ เราก็จะต้องรอใช่ไหมคะ คือน้องไปบ้านหลังนี้ได้ปะ ต้องแปดชั่วโมงอะทุกคน คือเราก็ต้องอัดต่อในวันพรุ่งนี้ เฮ้ย เอาเป็นว่า อี พี นี้นะคะ บ้านของน้องก็ยังไม่เสร็จค่ะ ก็คือน้องเจฟก็ยังจะแบบเออ
Clark, Rivizamo.
อะไรใดๆ งั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกับน้องดีกว่า คือ อี พี นี้น้องก็ต้องมีลูกอีกคนนึงนะคะ ไปะ ลูกชายของเราไปทำการบ้าน อ่ะ คือตอนนี้ก็ The Sims Mobile นะคะ
Spark Vemet.
ไม่ได้ให้น้องไปแบบว่าไปโรงเรียนเนาะ
Tarnkin
ก็เออเรียนออนไลน์แหละดูออก
Mm-hmm.
<laughs> เหมือนกันเราแต่ตอนนี้เราปิดเทอมแล้วนะคะทุกคน ปิดหนึ่งเดือนก็คือมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูแบบ
Zagnia.
ชิลๆกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอิมมีลูกกับวิกรัมดีกว่าทุกคน ได้นะ Have a baby Vikram นะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็เอาเป็นว่าเออมาเล่นกันกรุบๆให้ทุกคนได้รอใน อี พี ต่อไปกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ Vikram Barking in Bay ค่ะ เริ่มเลยไปเลย งั้นอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมากันดีกว่า ก็อืม ไม่ได้อยากให้มันแบบอะไรมากเนาะ ก็ รออีกครึ่งชั่วโมง โอ้โหทุกคน โอ้แรงมาก โอเค อีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคน ครบครึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขำกันใหญ่เลยตอนนี้ ก็อืมนั่นแหละ อ่ะไป ผู้หญิง ได้ผู้หญิงแล้วทุกคน ตื่นเต้น ได้ผู้หญิงแล้วค่ะ มา มาดูชื่อ อุ๊ย ไอล่า ไอล่าได้อยู่นะ คุณพ่อชื่อวิกรัมนะคะ ส่วนคุณแม่ชื่อเมรี่ ก็ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเลย ชื่อไอล่าหรอ เฮ้ย ชื่อน่ารัก เอาชื่อนี้เลยทุกคน แรนดอมได้ดีมากนะคะ ไปค่ะ ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ มาเปลี่ยนนิดนึง อ่ะ ส่วนของเปลนะคะ เปลเราก็แบบ เออ สีชมพูมางี้ ยังไง ส่วนตรงนี้ ตรงนี้เราก็ สีนี้อยู่แล้ว โอเค สวยแล้วนะคะ ส่วนของ ของเล่นน้องหมีเนี่ย ก็สีนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ต้องเป็นสีนี้อยู่แล้วค่ะ เฮ้ย หรือว่าสีนี้ดีคน อันนี้ดีกว่า สีเหลือง น่ารักดีนะคะ ส่วนเตียง เตียงนี้เราได้ใช้แล้วค่ะทุกคน เอาล่ะ ต้องได้ใช้นะ ต้องได้นะ อ่ะ สีนี้ สีเหลือง แพนด้า อุ้ย ทำไมต้องเป็นหมีอันนี้ตลอดเลย อ่ะ เปลี่ยนสีแพนด้าให้เป็นสีม่วงนิดนึง ม่วงม่วงชมพูชมพูไปหมดนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ น่ารักนะ ห้องของน้องนะคะ ส่วนสี ที่ทานข้าวตรงนี้ก็โอเค สีนี้ น้องหมีล่ะ คือแบบกดไปโดนอะไรมั่วซั่วไปหมดเลยทุกคน อ่ะ สีเหลือง ได้ค่ะ อ่า พรมตรงนี้ด้วย พรมตรงนี้ต้องเป็น สีนี้เนาะ เฮ้ย หรือเราจะแบบ เออ อาจจะเอาแพนด้าเป็นสีเหลืองให้มันตัดตัดกันก็ได้นะคะ ได้อยู่แหละ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนพรมก็ยังเก่าค่ะ เป็นว่าทุกคนเรามา start event กับน้องเลยดีกว่า Battery of Joy ใช่ปะอ๋อ Bundle of Joy อ่านผิดอีกแล้ว ช่วงนี้สมองเบลอนะคะ อัดคลิปให้ทุกคนมากไปหน่อยหรือเปล่า ไม่ใช่หรอก อ่ะ แล้วก็นั่นแหละทุกคน <laughs> วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำมากมายนะคะ ก็เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็อีกแปดชั่วโมงนะคะ ก็อาจจะเป็น อี พี หน้าค่ะ ก็เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย